สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นี่เรามาอยู่กับเกม Minecraft ครับ เวอร์ชัน 1.7.2 นะครับ เราทำไมเดินไม่ได้วะ เยส มีกล่องให้ด้วย เยส อะไรวะ นี่คืออะไร อ่านไม่ออกโว้ย ตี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  โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีไม่โดน โอ๊ย อะไรนี่ สร้างบ้านกันดีกว่าครับผม <coughs> ทำทำทำ ทำทำทำ ตัดต้นไม้ทำลายป่า เย่ ต้องหาเพื่อนมาเล่นสักคนหนึ่งแล้ว หมดแล้ว สร้างบ้านที่ไหนกันดี <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำมากครับ ก็แค่ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แถวนี้ต้นไม้เยอะเว้ย ไปสร้างที่ไหนกันดี โอ๊ย ไปไม่ได้ เฮ้ย หมู หมู เราเจอหมู จะหมูอย่างที่คิดไหม เรียบร้อยครับ เราเป็นอาชญากร อาชญากร เอ้ย โอ้ อะไร อะไร มองหน้าเหรอ เฮ้ย ขึ้นไปไงนี่ ขึ้นไปไม่ได้ ต้องขึ้นด้านนี้ เย่ สวยจุง อย่า ไปดีกว่า เราจะไปอยู่ไหนกันเอ่ย อันดับแรกเราต้องมีแกะครับผม เราไปหาแกะผู้โชคร้ายกันดีกว่า แกะอยู่ไหน แกะ แกะ แกะไม่อยู่ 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 หวัดดีเพื่อน โอ้ย ร้องอะไรโว้ย เห็นแกะไหมเฮ้ย แกะจ้า พี่มาแล้วจ้ะ แกะอยู่ไหน ไปได้ไหม ไป ไป เออ เออ ตก ตก อ้าว ไม่น่าขึ้นไม่ได้ ชุบ โอ้ย โอ้ย แย่ ขึ้นได้แล้ว เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ จะไปหาแกะจากไหนวะ ฮะ ฮะ โอ้ย โอ้ย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับตอนนี้ ผมเจออะไรบางอย่างเข้าแล้ว เยี่ย ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับ มายคราฟ ก็เพิ่งมาหัดเล่น เล่นยังไงกันวะ เห็นเขาเล่นครับ เราก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะหมดชีวิต ชีวิตเราจะหาไม่ เราจะหาไม่ เพราะว่าเราไม่มีแกะนี่แหละ โอ้ยแกะ กูตามหามึงตั้งนาน มึงอยู่ไหนวะ เจอแล้ว เราเจอแกะแล้วครับ มาอยู่สักไก่ เดี๋ยวไวๆก็ไม่ให้โชคหรอก โอ้ สวัสดี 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 สวัสดีไง สวัสดีไง เย็ดได้แล้ว สวัสดี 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 มั่วเหลือเกิน ย่อ สวัสดี สวัสดีพวก สวัสดี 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 ขวานพังเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะน้อง ตัดไม้ดีกว่าครับ ก่อนที่มันจะมืดค่ำสักก่อน จ่อย่อ สวัสดีต้นไม้ ข้ารักเจ้าเสียเหลือเกิน ข้าก็ไม่รู้นะว่าข้าตัดเจ้าทิ้งทำไม แต่ข้าจำเป็น ข้ามีเรื่องจำเป็น โอ้ไม่ อะไรนี่ นี่คือเหมือนอะไรนะ ฮีโร่ในฮอน อะไรวะ แม็กมัส ใช่ แม็กซ์มัส แม็กซ์มัส ว้าว นี้เราจะเอาชีวิตรอดในคืนแรกไปก่อนนะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คืออะไร ก็คือ ตามหาบ้านของ NPC ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ บ้านของ NPC นะ จุดมุ่งหมายของคนอื่นเนี่ย บุกดันเจียนดันอะไรก็ไม่รู้ อันตราย ผมไม่ไปครับ ผมไม่ชอบ จะไปที่สบายๆ นั่นก็คือหมู่บ้าน NPC นั่นเอง อันดับแรกเราต้องหาที่อยู่อาศัยก่อนดี ถ้าใครสนใจจะมาเล่นด้วยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม โอเค โอเค ตัดไม้ นี่คืออะไรวะ เราจะอยู่ที่ไหนดี อยู่ข้างล่างดีกว่า อุ้ยชอบ เออใช่ เรายังไม่มีหินเลย จะไปหาหินจากไหน นั่นไง เจอแล้ว หินจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ เดี๋ยว เราต้องคราฟก่อน ถือดึม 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 โอเค พัง ยังไม่พังอีกเหรอ เราเจอสิ่งล้ำค่า เราเจอถ่าน เสียงอะไรวะ แม่งน่ากลัวสัสๆ ฮะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกัน อู้เล่นคนเดียวน่ากลัวอย่างนี้นี่เอง ไม่ ไม่ในซอมบี้ ต้องหาเพื่อนมาแจมด้วยสักหน่อยซะแล้ว อย่า ถือดึม ถือดึม ใจเย็นๆครับ เกมนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ถ้าเราเจอ creeper เจอซอมบี้ เราก็ร้องกรี๊ด กรี๊ดการ์ด ก็แค่นั้นเอง โอ้โหเยอะเว้ย แต่สักวันหนึ่งจะลงไปข้างล่างให้ได้ <coughs> เยี่ย ได้เท่าไหร่ละ โอเค เฮ้ย กูจะลงไปทำไมวะ ในเมื่อแถวนี้มันก็มีให้ สร้างบ้าน เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว สบายละคราวนี้ คืนนี้สงสัยเราต้องรอดแน่ๆ สร้างบ้านแถวนี้ดีไหม เยส อุดมสมบูรณ์ ขึ้นยังไง โอ้ย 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 แถวนี้ดีนะ สร้างบ้านแถวนี้แล้วกัน กูตกแน่ กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูจะตก มันรู้สึกว่ามันจะใกล้ถ้ำไปหรือเปล่า สร้างแถวนู้นแล้วกัน เฮ้ย อะไรวะ อะไรนะ มันคืออะไร คืนนี้สงสัยจะไม่รอดครับ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ้ยพัง พระเจ้าช่วย กล้วยบวชชี แล้วโต๊ะคราฟอยู่ไหน นี่เหรอ โต๊ะคราฟ ครับ ครับ เร็วเร็วเร็ว เร็วดี เร็วเร็วเร็ว เอวิ่ง เอวิ่ง วิ่งอะไรไม่ใช่ฮอน ฮอนก็ไม่เกี่ยวด้วย ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย แล้วกูพูดทำไมเนี่ย โอ้ ไปละสมอง โอเค เยี่ย ย่าง มันก็ยังไม่มืดเท่าไหร่นี่ ซอมบี้ยังไม่มี โอ๊ยโอ๊ยเอ้า ไล่นี่ ไล่ขึ้นไม่ได้ ไม่ ฮ่าฮ่า แน่จริงก็มาดิ ซอมบี้ ข้าไม่กลัวเองหรอกเว้ย เพื่อความปลอดภัย เราจะ ทำเตียงนอนกันนะครับผม เราได้เตียงนอนแล้ว คืนนี้เราก็อยู่แบบ ชิวๆไปก่อน <laughs> จะชิวเกินไปไหมวะ เยี่ย ชิล ชิลมาก ชิลมาก เราจะคราฟอะไร เราไม่มีความ เอ้ย คราฟดาบไง เรายังไม่ต้องการกล่องอะไรตอนนี้นะครับ ไปลุยกับซอมบี้ดีกว่า ไหน ซอมบี้หน้าตาเป็นยังไง ไหนข้าดูหน่อยสิ ซอมบี้พันอะไรนี่ พันอะไร มึงพันอะไร อะไร มึงร้องเหรอ มึงร้องเหรอ แค่นี้มึงร้องเหรอ ไม่ ไม่ร้อง มาเด้ มาเด้ นั่นคืออะไร ไวๆให้โชคไหม คิปเปอร์ ไม่มีซอมบี้เลยเว้ย เย่ เย่ ไม่ ไม่ มัน เย่ เฮ้ย ขึ้นยังไง บ้านอยู่ไหน โอเค ทานสเต็กก่อนนะ ความอร่อย อ้าว หิวอะไรนักหนาวะ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ จบกันแค่นี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ